สายแรกครับโทรศัพท์จากสุภาพสตรีชื่อคุณเล็กคุณเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณเล็กเชิญเล่าเรื่องราวของคุณเล็กให้คุณหมอสุนีฟังได้เลยครับ
ค่ะ คืออายุ 48 ปีนะคะ
ค่ะ
ได้รับการผ่าตัดมดลูกมาแล้ว2 ปีกว่า
ค่ะ
หลังผ่าตัดรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขเหมือนเดิมนะคะ มีความรู้สึกว่ามันไม่กระชับอะค่ะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
สามีจะไม่ค่อยมีความสุขเนื่องจากใช้เวลานานมากอะนะคะ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะทำให้เรารู้สึกเจ็บแล้วก็เบื่อ ในขณะ
โอ้
อืม
ที่สามียังมีความต้องการอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยสามีก็มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ เป็นคนไม่เที่ยวรักครอบครัวนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ ทีนี้ระยะหลังเนี่ยห่างมากอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าควรจะทำตัวอย่างไรต้องปรับปรุงยังไงบ้างอะค่ะ เกิดจากการผ่าตัดหรือเปล่าที่ทำให้เราเป็นแบบนี้อะค่ะ
ต้องเรียนคุณเล็กอะค่ะว่า
ค่ะ
ของครอบครัวอื่นนะคะที่ทำผ่าตัดมดลูกไปแล้วเนี่ยเขาจะมีปัญหาที่คล้ายๆกับคุณเล็กอะค่ะที่มีความเข้าใจในลักษณะว่าหลังผ่าตัดมดลูกไปแล้วเนี่ยเขามีเพศสัมพันธ์ที่รู้สึกเขาไม่มีความสุขหรือความรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชายก็เกิดความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าคุณหมอสุนีจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณเล็กคิดหรือคนอื่นที่เขาเข้าใจอะค่ะโดยทั่วไปสูติแพทย์เนี่ยเวลาที่จะทำผ่าตัดมดลูกคนไข้เนี่ยสูติแพทย์จะอธิบายคนไข้ฟังนะว่าเวลาที่เราตัดมดลูกออกไปเนี่ยก็คือการที่เรายกเจ้าปากมดลูกที่มันจุ่มอยู่ในช่องคลอดใช่ไหมคะคุณเล็กคะเราเอามดลูกกับปากมดลูกเนี่ยออกไปทางหน้าท้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ทีนี้ความลึกของช่องคลอดของคุณเล็กนะคะหรือความกระชับหรือไม่กระชับความหลวมหรือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ความคับของช่องคลอด
ใช่ค่ะตอนนี้รู้สึกอย่างนั้น
หรือ ความยาวหรือความลึกเนี่ยยังคงเท่าเดิมค่ะคุณเล็กเพราะว่าเราสูติแพทย์ไม่ได้ไปทำอะไรกับทางช่องคลอดเลยก็
ค่ะ
ค่ะ
คือยกเจ้าปากมดลูกที่จุ่มอยู่เนี่ยออกไปแล้วเราก็เย็บ
เหรอคะ
ปิด
ปิดช่องคลอด
ค่ะ
ผนังช่องคลอดที่อยู่ข้างในใช่ไหมคะผนังช่องคลอดที่กั้นระหว่างช่องคลอดกับอุ้งเชิงกราน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยความลึกหรือความกระชับก็ยังเท่าเดิมถ้าถามคุณหมอว่าความลึกความกระชับเนี่ยเท่าเดิมเนี่ยเท่าเดิมแน่นอนถ้าเรากำลังตัดมดลูกออกไปอย่างเดียวนะคะทีนี้
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชายเนี่ยที่เข้ามาเยี่ยมเยือนเนี่ยก็คือใส่องคชาตเนี่ยเข้าไปในช่องคลอดเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ตรงองคชาตของเขาอะค่ะตรงหัวส่วนหัวสุดของเขาเนี่ย ไม่ได้กระแทกถูกบริเวณของตัวปากมดลูกอันนี้เป็นความรู้สึกของเขาแต่ถามว่าเข้าไปได้ลึกไหมก็คือยังเข้าไปได้ลึกเหมือนเดิม
อืม
แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้กระแทกเข้าไปตรงปากมดลูกเนี่ยมันก็จะเข้าไปกระแทกตรงผนังของช่องคลอดเราเย็บปิดไว้อะค่ะเราต้องมาทำความเข้าใจอะค่ะว่าทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมมันเป็นแค่ความรู้สึกของเราเท่านั้นว่า
ค่ะ แล้วทำไมเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนเดิมยังไงครับมัน
ค่ะ
คือ
ฝืดหรือมันหลวมหรือ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ค่ะ คือมันมีความรู้สึกว่ามันไม่กระชับแล้วก็
อืม
เหมือนกับว่าเขาใช้เวลามากอะค่ะ มันไม่เหมือนแต่ก่อนที่เรามีความสุข
ค่ะ อืม
อา
พร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้เวลานานนี่เป็นที่ตัวคุณเล็กหรือว่าเป็นที่สามีคะที่สามีใช่ไหมคะ
สามี
สามีฮะ
กว่าที่เขาจะสามารถถึงจุดสุดยอด
ฮะ ฮะใช่
อืม
ได้
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกเจ็บเราไม่อยากจะยุ่งอะค่ะ
เออ ก็เลยเบื่อไปด้วย
อ๋อคุณเล็กได้ตัดรังไข่ไปด้วยไหมคะ
ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ
ตัดช่วงนี้ได้ทาน
แต่คุณหมอไม่ได้อธิบายเหมือนคุณหมอเมื่อกี้นะคะ คุณ
ค่ะ
ค่ะ
หมอบอกแต่เพียงว่า ตัดแล้วก็จะทำให้ใช้ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ไม่ได้อธิบายแบบเมื่อกี้เลยนะคะ
ค่ะ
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 ทีนี้ไม่ทราบคุณเล็กได้ทานฮอร์โมนอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะทานฮอร์โมนอยู่ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราบอกว่าถ้าเกิดเรามาพูดอันดับแรกก่อนว่าความรู้สึกเนี่ยเราคงต้องจับเข่าคุยกันแล้วระหว่างคุณเล็กกับคุณสามีอะค่ะว่า
ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ตรงที่คุณหมอได้บอกไปไหมว่าตัวองคชาตเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกว่าไปกระแทกตรงส่วนอะไรที่มันเป็นเนื้อนูนๆข้างในก็คือนั่นคือหมายถึงนั่น
ซึ่งมันเคยมีตัวปาก
ค่ะ
คือเคยมีอยู่นั่นคือปากมดลูกใช่ไหมคะถ้าเขาบอกว่า
มดลูกอะฮะ
ค่ะ
เป็นเพราะสาเหตุนั้นเนี่ยเราก็ต้องคงให้เขาปรับเข้าหาเราอะค่ะส่วนในเรื่องของช่องคลอดที่รู้สึกไม่กระชับรู้สึกหลวมอะค่ะคุณเล็กต้องคอยหัดขมิบละต่อ
เหรอคะ
อืม
ไปนี้ต้องคอยขมิบช่องคลอดแล้ววันหนึ่งให้ได้200ครั้งต่อรอบ200ครั้งต่อรอบนี่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ครับ
ก็คือการขมิบก็
อืม
อ๋อ
คือเหมือนเราขมิบก้นนะคะก็คือขมิบช่องคลอดกั้นเอาไว้นะคะกั้นเฉพาะส่วนทางช่องคลอดนะคะนับ1
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ถึง 10ในใจแล้วก็คลายอันนี้คือ1 ครั้ง
อ๋อค่ะ
วันหนึ่งทำให้ได้ประมาณ200ครั้ง
จะทำให้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะจะทำให้ช่องคลอดกระชับขึ้นกระชับขึ้นนะคะนี่คือการแก้ไขแล้วนะคะเราต้องมาพูด
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถึงการแก้ไขแล้วอันที่3เนี่ยคือว่าถ้าเราบอกว่าเราไม่มีอารมณ์ร่วมเราอาจจะเจ็บหรือช่องคลอดเราแห้งหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนที่เคยมีน้ำหล่อลื่นคุณผู้ชายรู้สึกมีน้ำหล่อลื่นนะแล้วแห้งหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
เนี่ยการรับประทานฮอร์โมนมีหลายชนิดค่ะคุณเล็กคะ
ค่ะ
ฮอร์โมนบางชนิดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มเซ็กส์ก็คือในเรื่องของเพิ่มอารมณ์ทางเพศเพิ่มในเรื่องของความต้องการทางเพศในคุณผู้หญิงอะค่ะคงต้องกลับไปปรึกษาสูติแพทย์ว่าเราจำเป็นต้องใช้ฮอร์โมนแบบนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณเล็กคะ
ขอบคุณนะครับคุณเล็กครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ